ได้เวลาออกพาเพชรดำหาเก็บนกป่าแล้วครับ หาเก็บเชลยตัวที่ 380ครับบรรยากาศครับ น้ำท่วมทงหน้าครับ ถนนเลียบคลองคือเก่าแล้วครับ หาไม้ ใกล้ๆคลองคือเก่าแล้วครับว่านออกมาเลาะพอได้ครับเมื่อวานนี้ ถนนเลียบคลองข้างหน้านี่ก็เป็นข้างหลังคุณเป็นที่โรงงานที่ผมอยู่อะครับฝั่งทางคุณ ไม้ ส่วนเมื่อวานออกมาได้ยินเสียงขันแถวนี้แหละครับ เสียงดีอยู่ครับ นี่ครับ มาเสาไฟแถวนี้นะครับ วางครับอยู่สองสามตัวครับแถวนี้ครับ บ้านข้างในนี่ครับริมคลองคือเอาแหละครับ สภาพไม้ริมคลองคือเก่าครับเดี๋ยวว่าจะเอาขึ้นเสานี่ครับ นี่ครับ ลองเอาขึ้นเสานี่เบิ้งครับนี่ เดี๋ยวค่อยรอลุ้นกันครับเดี๋ยวขอเอานกขึ้นก่อนครับ ได้บ่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม เสียงก็จักเป็นจั่งใดดอกครับ อยู่ไกลครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันในกล้องเอาครับ ผมก็บ่รู้คือกันครับ นี่ครับ เสียงน่าจะเป็นเสียงกลางไปใหญ่หรือเปล่าบ่แน่ใจครับ เดี๋ยวเบิ่งในกล่องครับ แต่ว่าโตก็งามครับ โตแข้งขาเล็บ โอ้ เล็บใหญ่ครับ ถือว่าโอเคครับ ฝากชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้ครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ
นกอะไร
นกเขาครับ
อ๋อ เป็นแบบต่อนกเขาอะ
ใช่ครับ
โอ้ เก่งจังอะ นกเขาอะไรเนี่ย
นกเขาใหญ่ครับ ครับผม โอเคครับ ถือว่าเพชรดำเชลย 380 ครับ เมื่อกี้แกะออกมาแล้วครับ นี่แหละครับ หมายนี่แหละครับ ว่าอยู่เป็นหยังคือเข้ายากๆ ครับ ได้ของดีอีกแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวครับ เป็นอันนี้ครับ เป็นหมกทรัพย์ครับ ผมแกะออกมาแล้วเมื่อกี้ผมตรวจสอบแล้วครับ เนี่ยครับ นะ ถือว่าสุดยอดครับ เพชรดำเก็บเชลยมงคล หมกทรัพย์ครับ เนี่ยครับ ข้างเดียวครับ อีกข้างหนึ่งบ่มีครับ เมื่อกี้แกะออกมาก็เห็นครับเมื่อกี้นี้ ถือว่าสุดยอดครับ เชลยตัวนี้ 380 ครับ เนี่ยครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ชื่นชอบก็โทรเข้ามาได้ครับผม ตัวนี้เป็นหมกทรัพย์ครับ หมกทรัพย์ เสียงน่าจะโอเคครับ ครับผม